ถ้าวันนี้คุณอยากจะขายทรัพย์ให้ได้ และก็อยากจะขายดี สิ่งที่สำคัญมากๆ คุณจะต้องเลือก Listing ให้เป็นครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามคอนเทนต์ของผมมา ก็คงจะได้ยินคำว่า Listing อยู่บ่อยๆ เพราะ Listing นี้ถือเป็นหัวใจสำคัญหลักๆเลยของอาชีพนายหน้าอย่างเราครับ Listing ก็เปรียบเป็นสินค้า ถ้าเราเปิดธุรกิจ Listing ก็คือสินค้าที่เรานำมาขายนั่นเองครับ การเลือก Listing ก็เหมือนกับเราเลือกสินค้าขึ้นไปจัดแสดงอยู่บนชั้นวางเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาเห็นและก็เข้ามาเลือกซื้อ ถ้าวันนี้คุณนำสินค้าของคุณขึ้นชั้นวางแบบสเปะสปะ โอกาสในการที่คุณจะขายสินค้าได้ไวมันก็ลดลง วันนี้ผมเลยจะมาเน้นย้ำให้กับเพื่อนๆได้เห็นว่าการจัด Listing นั้นมีความจำเป็นอย่างมากเลยครับ โดยส่วนตัวผมนะครับ หัวใจสำคัญในการจัด Listing นั้นผมให้ 4 หัวข้อด้วยกันครับ หัวข้อที่1นะครับ Listing ต้องเป็น Listing ที่ดีครับ ความหมายของ Listing ที่ดีเนี่ยผมยังแบ่งออกเป็น 4 คุณลักษณะด้วยกันครับ คุณลักษณะแรกก็คือราคาต้องดีครับ ราคาดีเนี่ยในที่นี้หมายถึงว่าราคาที่ต่ำกว่าตลาด หรืออย่างน้อยก็ควรที่จะอยู่ในราคาตลาด โอกาสในการจะนำ listing พวกนี้ไปขายได้ย่อมมีสูงกว่าครับ คุณลักษณะที่ 2 ก็คือทำเลที่ดีครับ ทำเลเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราเลือก listing ที่อยู่ในทำเลที่ดี โอกาสในการปิดการขาย หรือโอกาสในการขายสินค้าประเภทนี้ย่อมมีสูงกว่า คุณลักษณะที่ 3 ครับ คือสภาพที่ดีครับ ในความหมายของสภาพที่ดีเนี่ยผมอาจจะต้องให้ระบุสักหน่อยว่ามันควรที่จะเหมาะสมกับผู้ซื้อนะครับ คือถ้าวันนี้เรากำลังเลือก listing เพื่อขายให้กับกลุ่มคนที่จะอยู่อาศัยหรือกลุ่มที่จะนำไปปล่อยเช่าแล้วเนี่ยสภาพของ listing นั้นจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับ สะอาดสะอ้านและทำความสะอาดเรียบร้อยและพร้อมอยู่ได้เลย แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเลือก listing จะนำเสนอนักลงทุนที่ต้องการทรัพย์สินเพื่อนำไปปรับปรุงเพิ่มเติมแล้วก็สภาพที่ดีนั่นหมายถึงสภาพที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนที่จะนำไปต่อยอด คุณลักษณะที่ 3 ตรงนี้ถือว่าเป็นคุณลักษณะสำคัญมากเลย คือ listing ที่นำมาขายนั้นจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมขายครับ listing บางชิ้นนะครับ คนขายยังอยู่ในสภาวะที่ยังตกลงกันไม่ได้เลย หรือทรัพย์สินนั้นอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่พร้อมที่จะขาย ยังมีประเด็นขัดแย้งกันอยู่ อย่างเช่นเรื่องของทางสาธารณะอะไรเหล่านี้เป็นต้น ถ้า listing ไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมขายแล้วเราก็ไม่ควรที่จะนำมาขายตั้งแต่แรกครับ ควรที่จะตรวจเช็คและคัดกรองทรัพย์สินจำพวกนี้ก่อนที่จะนำมาเสนอขายครับ หัวใจสำคัญข้อที่2นะครับ จงเชี่ยวชาญเฉพาะด้านครับ มันก็เหมือนกับเราทำธุรกิจนะครับ เปิดร้านร้านหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องทำให้ลูกค้าของเราจดจำและนึกถึงร้านเราก่อน เห็นด้วยไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ สิ่งที่จะแวบขึ้นมาในหัวเราเลยก็คือ 7-Eleven ลักษณะก็คล้ายๆกันครับ เราจำเป็นจะต้องมีบางอย่างที่เรียกว่าเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อทำให้ลูกค้าของเรานึกถึงเราเสมอเมื่อนึกถึงสินค้าประเภทนี้ครับ การจัด listing ก็ควรที่จะจัดให้มันสอดคล้องกับความเชี่ยวชาญของเรา นายหน้าหนึ่งคนไม่สามารถที่จะเชี่ยวชาญไปได้ทั้งเรื่องที่ดิน คอนโด บ้าน บ้านมือสอง หรือแม้จะเป็นอพาร์ตเมนต์โกดังอย่างเงี้ย เราไม่สามารถจะเชี่ยวชาญได้ทุกอย่าง ตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณจำกัดว่าคุณจะต้องทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ให้ชูจุดเด่นของคุณขึ้นมาครับ อย่างเช่นว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณเชี่ยวชาญเรื่องที่ดินนะครับ listing หลักๆ ควรจะเป็นเกี่ยวกับที่ดินครับ ส่วนบ้านและคอนโดอาจจะเสริมเติมเข้ามาอยู่ในกลุ่มของสินค้าได้บ้าง แต่ไม่ควรจะเป็นตัวหลักที่ใช้ในการชูจุดขายของเราครับ หัวใจสำคัญข้อที่ 3 ดูแลสะดวกครับ จริงๆแล้วอ่ะหัวใจข้อนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ make sense และคิดว่าหลายๆคนก็เลือกที่จะทำอยู่ แต่ในหลายๆ ครั้งนะครับ มันก็เลี่ยงเสียไม่ได้ว่าบางทีเราได้ทรัพย์เข้ามาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแต่ทรัพย์ชิ้นนั้นอยู่ไกลมากครับ บางครั้งเราอาจจำเป็นจะต้องปฏิเสธบ้างครับ เพราะว่าการที่มันอยู่ในที่ที่ห่างไกลทำให้เราบริหารจัดการเวลาเราได้ไม่ดี และจะทำให้มันกระทบต่อภาพรวมครับ listing ประเภทนี้เวลาได้เข้ามาแล้วเนี่ย กินพลังงานของเราไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ หัวใจสำคัญข้อที่ 4 นะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่านายหน้าทุกๆคนจัดเกรด listing ของตัวเองเป็นพื้นฐานกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมจะเน้นย้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้ว list หรือทรัพย์สินที่เอาเข้ามา listing เนี่ยเราจะมีการจัดเกรดมันตามราคาครับ คือเราก็จะให้ราคาทรัพย์สินที่ต่ำกว่าตลาด หรือต่ำกว่าตลาดมากๆ เป็นทรัพย์สินประเภทเกรด A หรือเกรด A บวก ทรัพย์สินที่อยู่ในราคาเดียวกับท้องตลาด เราก็จะเรียกมันว่าเป็นทรัพย์สินเกรด B ส่วนทรัพย์สินที่อยู่สูงกว่าราคาตลาดเล็กน้อยหรือสูงกว่าตลาดมากๆ เราก็ยกระดับมันเป็นเกรด C และเกรด D คราวนี้เนี่ยปกติแล้วทรัพย์สินที่เราสนใจในอาชีพนายหน้าก็คือเกรด A กับเกรด B แต่ว่ามันก็มีบ้างนะครับที่แบบว่าเกรด C และเกรด D เข้ามาอยู่ในมือเราเนื่องจากว่าเป็นทรัพย์สินที่มาจากลูกค้าประจำของเราครับ เราปฏิเสธไม่ได้กับกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าไว้ เราก็เก็บ listing เกรด C และเกรด D เอาไว้ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ขึ้นนำเสนอขายบน listing เท่าไหร่ จะเป็นลักษณะของการแนะนำให้กับลูกค้าเวลาลูกค้าหาสินค้าที่ตรงตามความต้องการใน listing เหล่านี้ขึ้นมา จนกว่าวันหนึ่งเราจะสามารถทำให้ทรัพย์เกรด C และ D เนี่ยเข้ามาอยู่เป็นเกรด A และเกรด B ได้นะครับ สรุปนะครับ 4 หัวใจสำคัญในการเลือก listing หัวใจข้อที่ 1 ควรเป็น listing ที่ดี ซึ่งมี 4 ลักษณะก็คือ ราคาดี ทำเลดี สภาพดี และพร้อมขายครับ หัวใจสำคัญข้อที่ 2 เราจะต้องเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หัวใจสำคัญข้อที่ 3 ดูแลสะดวก และหัวใจสำคัญข้อสุดท้าย นั่นก็คือ Listing ต้องมีการแบ่งเกรดครับ เห็นไหมครับ แค่เราจัดทำ Listing ให้ดี จัดให้เป็น แค่นี้ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการขายทรัพย์สินของเราทำให้มีโอกาสขายได้มาก และก็ขายได้ไว แบบนี้รับรองขายได้แน่นอนครับ